กฎการกินข้าวฟรีในงานศพหวังกินฟรีต้องกินให้หมดไม่งั้นตายศพลูกคนรวยไว้เตย
เออกูว่าน่าจะใช่ว่ะเฮ้ยน็อตตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยไหน
อายุสั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ กฎการกินข้าวฟรีในงานศพแต่ถ้าคุณเจอหญิงในชุดไทยโบราณกำลังหันหลังโขกน้ำพริกและถ้าเธอหันมาถามคุณว่าชอบกินน้ำพริกอะไรให้คุณปฏิเสธว่าไม่ชอบกินน้ำพริก
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เต้เบิร์นไปเจอเว็บไซต์ในหมุนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎสะเทือนขวัญได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎสะเทือนขวัญที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎสะเทือนขวัญจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎสะเทือนขวัญมาเว้ย หูสะเทือนขวัญเลยไง
อย่างก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันกฎข้อห้ามที่คุณควรทำตามถ้าอยากหลุดออกจากที่นี่ หูถ้าอยากหลุดออกจากที่นี่เหรอวะงั้นลองไปดูแล้วมีกฎอะไรมาใหม่บ้างอ่ะอย่างกฎข้อแรกเนี่ยกฎการใช้ห้องดนตรีไทย
โอ้โห
หูห้องดนตรีไทยนี่คือน่ากลัวอยู่แล้วนะ
ยังหลอนอะก็ใช่ไง
แบบพวกผีนางรำอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้หลอนเลยขนลุก
กฎข้อที่สองกฎการไปกินข้าวฟรีในงานศพ มันมีกฎด้วยเหรอวะกินข้าวฟรีในงานศพเนี่ย
ก็น่าดิวะ
กฎข้อที่สามกฎการเล่นสวนสนุก
โอ้โห
กูอยากลองไปเล่นเหมือนกันนะ
อันนี้มาหลายรอบแล้ว
พวกสวนสนุกอ่ะ กฎข้อสุดท้ายกฎการดูโรงหนังคนเดียว
โอ้โห
กูไม่เคยไปดูคนเดียวเลยนะโรงหนังอ่ะ
แล้วโรงใหญ่ๆอะมีผีแน่เลย
ขนลุกน่าดูเลยแล้วมึงสนใจกฎไหนอ่ะ
กูว่าเอากดสองพอไหม
ฮะกฎการไปกินข้าวฟรีในงานศพเนี่ยนะ
ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ
มึงหิวเหรอ
ก็หิวอยู่
งั้นก็เอากฎนี้แล้วกันกฎการกินข้าวฟรีในงานศพหวังกินฟรีต้องกินให้หมดไม่งั้นตาย
โอ้โห
โอ้โหถึงขั้นตายเลยเหรอ
น่าจะไม่ยอมไหวน็อต
จะกินหมดปะเนี่ยเตยสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการกินข้าวฟรีในงานศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15 นาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูกันเลยดีกว่า เตยอยู่แถวไหนแล้ววะเนี่ย
ก็เห็นบอกว่าข้างหน้าไอ้น็อต
งานศพลูกคนรวยไว้เตย
เออกูว่าน่าจะใช่ว่ะเฮ้ยน็อตตรงนี้ตรงนี้จอด
เฮ้ยไหน อุ้ยเตย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้ว่ะไอ้น็อต
โอ้ เฮ้ยเตย
อายุสั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ อายุสั้นเหรอวะ
เออ
อุ้ยเตยแต่มึงดูของกินดิ
โอ้ย
อุ้ย
จัดเต็มมากเลยว่ะไอ้น็อต
น่ากินทั้งนั้นเลยนะไอ้เตย
ของโปรดมันทั้งนั้นเลยเนี่ย
อุ้ย
ไอ้น็อต
อุ้ยเตย
เข้าไปสำรวจดิ
ว่าเข้ามาไหว้งานศพก่อนดีกว่า
เออเข้าไปดูดิ
อุ้ยแต่มึงดูดิ
โอ้ยยังเด็กอยู่เลยไอ้น็อต
ก็น่าได้ดิวะเขาบอกอายุสั้นไหวเตย
โอ้ ก็น่าดีโห
อุ้ย
จัดงานอลังการมากเลยอะ
ตรงนี้กูต้องไหว้เขาก่อนไหมอ่ะคือเราจะมากินข้าวเขาฟรีอ่ะ
เออทำ ไว้อะไรเขาก่อน
ฮะ
ไว้อะไรเขาหน่อย
มึงไว้อะไรเขาหน่อยนะไอ้เตย
เออ
โอ้โห ไม่น่าจากไปเร็วเลยว่ะไอ้เตย
เออ เฮ้ยไอ้น็อต
อุ้ยอะไร
กระดาษอะไรเนี่ย
เฮ้ย กฎการกินข้าวฟรีในงานศพไว้เตย
ฮะมีกฎด้วยเหรอวะ
เฮ้ย งั้นกูลองอ่านกฎก่อนดีกว่า
เออ
กูหิวแล้วด้วยกฎการกินข้าวฟรีในงานศพกฎข้อแรกสิ่งที่คุณควรทำหากคุณก้าวเข้ามาในบริเวณงานศพแล้วให้คุณเข้าไปปักธูปไหว้ศพเพื่อแสดงความอาลัยให้กับผู้ตายและอย่าลืมเคาะโลงศพ3 ครั้งเพื่อเป็นการบอกผู้ตายเฮ้ยเตยเมื่อกี้กูเพิ่งปักธูปไปนะ
เนี่ยมึงก็ขอลงเลย3 ครั้งอ่ะ
เหลือขอลงใช่ไหม
เออ
ข้อที่2หากคุณต้องการร่วมรับประทานอาหารในงานศพคุณจะต้องมีของร่วมไว้อาลัยติดมือเข้ามาด้วยเพื่อเป็นของแลกเปลี่ยนแต่ในกรณีที่คุณไม่มีของติดมือมาคุณห้ามรับประทานอาหารในงานศพนี้เด็ดขาดเพราะผู้ตายอาจจะมาเอาวิญญาณของคุณไปแทน
ฮะ
ฮะแต่เราไม่มีของติดมือมาเลยนะ
ทำไงดีวะ
โอ้โห ข้อ3ในกรณีที่คุณมีของร่วมไว้อาลัยติดมือมาด้วยคุณสามารถกินอาหารเครื่องดื่มในงานได้และคุณกินได้จนกว่าจะอิ่มถ้าเกิดอะไรหมดก็สามารถเดินเข้าครัวไปบอกกับแม่ครัวให้ทำใหม่ได้แต่ถ้าคุณเจอหญิงในชุดไทยโบราณกำลังหันหลังโขกน้ำพริกและถ้าเธอหันมาถามคุณว่าชอบกินน้ำพริกอะไรให้คุณปฏิเสธว่าไม่ชอบกินน้ำพริกเธอจะหัวเราะจากนั้นเธอจะหายไปทิ้งไว้แต่เสียงโขกน้ำพริกให้ได้ฟัง
เฮ้ย
หูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผีปะไว้น็อต
ก็น่าได้ดีวะแล้วใส่ชุดไทยโบราณด้วยเตย
กูว่าน่าจะผีแน่เลย
ข้อที่4ทุกครั้งไม่ว่าจะเรียกใครให้ทำอะไรคุณจะต้องเอ่ยชื่ออีกฝ่ายให้ชัดเจนโดยเฉพาะเวลาเรียกให้ขึ้นรถถ้าคุณแค่พูดลอยๆโดยไม่ได้เอ่ยชื่อสัมภเวสีหรือวิญญาณที่อยู่บริเวณนี้จะตามขึ้นรถออกไปพร้อมกับคุณด้วย เฮ้ยคือกูต้องเอ่ยชื่อมึงอะไรอย่างนี้ป่ะ
น่าใช่นะ
เวลาขึ้นรถอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่5ในระหว่างที่คุณเดินทางกลับจากงานศพถ้าคุณเห็นพระหรือแม่ชีเดินอยู่ตามถนนเปลี่ยวๆมืดๆให้สังเกตว่าอุ้มหมาหรือแมวอยู่ด้วยไหมถ้าใช่คุณควรจะรีบหนีออกมาให้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องหันหลังกลับไปมองฮะตอนขากลับนี่ยังต้องเจอพระกับแม่ชีอีกเหรอ
น่าจะเป็นผีแน่เลยว่ะไอ้น็อต
โอ้โหกฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณก้าวเข้ามาร่วมงานศพนี้เฮ้ยแต่ตอนนี้กูหิวมากนะ
ใช่หรอมึงต้องเคาะลงก่อนไม่ใช่ไง
ฮะ กฎข้อแรกอะนะอย่าลืมเคาะโลงศพ3 ครั้งเพื่อเป็นการบอกผู้ตาย
เออ
งั้นกูเคาะเลยนะ แล้วไงอ่ะแล้วคือข้อ2เนี่ยเราไม่มีนะของร่วมไว้อะไรอ่ะ
ก็นั่นไงนะ
ฮะ
พัดลมน่ะข้างๆอ่ะเออ
พัดลมเนี่ยนะของใครก็ไม่รู้
มึงก็แกล้งยกวางเลยแล้วก็ขอบอกเขา
ฮะได้เหรอวะอย่างเงี้ย
เออว่าเป็นของมึงเขาไม่รู้หรอก
เขาจะไม่รู้หรอ
เออเขาไม่รู้หรอกเออ
ว่าเนี้ยนะ คือผมเอาไว้แล้วนะครับ ของร่วมไว้อะไร งั้นว่าเราไปกินข้าวเลยดีกว่าปะ
เออไปดีเร็วๆเลย
ฮะไปไปไปหิวแล้ว อุ้ยเตยมึงดูดิข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยว่ะ
เออโหดูดิมีผลไม้มีขนมหวานด้วยไอ้น็อต
เนี่ยมึงดูดิ โหมันสมันใบเตย
อือหือ
อื
อร่อยป่ะ
ม อร่อยมากเลย
โหอยากกินมั่งแล้วว่ะไอ้น็อต
ข้าวฟรีอะเตย
โอ้โห
อืม
เกินไอ้น็อตมึงกินดีๆดิทำไมมึงตะกะได้ขนาดนี้วะ
อร่อยเตย
โอ้โหเกินไป ไอ้น็อตมึงระวังหน่อยดิมึงกินอะไรนักหนาวะ
อร่อย
โอ้โห
ข้าวฟรีอ่ะ
เฮ้ยแต่ข้าวเหมือนจะหมดแล้วนะไอ้น็อต
ก็ได้อยู่วะ
ยังไงอะเติมได้ปะ
เอาไงอ่ะ ไปเออมะ
มือไปเติมแล้วกันอย่างนั้นอะ
เอาไปไปไป เออว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน็อตมึงดูดิเฮ้ยสองคนนั้นมันจะทำอะไรอะ มันเป็นเพื่อนคนตายไม่ใช่เหรอวะ
ก็น่าอยู่วะเตย
เฮ้ยอะไรอะมันล้วงอะไร
มันเปิดโลงศพทำไมอ่ะ
มันล้วงเอาอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันขโมยของไอ้น็อต
ขโมยของเลยวะ เฮ้ย
เอาไปขายได้หลายตังค์นะเนี่ย
เฮ้ย
โหรวยซะเปล่าแต่เสือกโง่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเตยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันขโมยไว้น็อต
เฮ้ย
เฮ้ยมันขโมยของ
เฮ้ยอย่างนี้มีด้วยเหรอ
เออเฮ้ยแล้วมันหนีไปแล้วเอาไงอะ
ฮะว่าอย่าไปสนใจเลยว่าเรากินข้าวจบแล้วได้กลับบ้าน
เออโห เหมือนมึงอร่อยอยู่คนเดียวนะไอ้น็อต
เอ้ยเจอไม่ว่าไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่น็อต
เฮ้ยอะไรเตย
เมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ
เห็นอะไรวะ
มันเหมือนมีคนโผล่มาจากโลงอะ
ใช่เหรอจากโลงเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยงั้นกูเปิดเลยดูเลยดีกว่า
ลองเปิดดูดิข้างในมีอะไรวะ
ไหนไว้เตย
เฮ้ยน็อต
เฮ้ยอะไร
ข้างในมีศพคน
ก็ใช่ดิศพไอ้นี่ปะล่ะ
เออไอเด็กนี่เลย
ว่ารีบกินรีบกลับดีกว่าไอ้เตย
เออไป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 
เร็วรีบไปเติมข้าวดีกว่าเฮ้ยเอาไอ้เตย
เฮ้ยไอ้น็อต
นี่มันหญิงไทยชุดโบราณนี่หว่า
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย ชอบกินน้ำพริกอะไร เฮ้ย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 น็อตเฮ้ยอะไรอะ ไอ้น็อต
อะไรเตย
ผีเป็นอะไรวะเอ้า ยายไปไหนอะ
ที่กดบอกว่าให้ตอบว่าไม่ชอบกินน้ำพริก
เฮ้ยมึงได้ตอบไปยัง
ยังไม่ได้ตอบเลยนะ
หายไปแล้วอะ
กูแล้วกูจะเติมข้าวจากไหนเนี่ย
โอ้ย
กูรีบหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่าไอ้เตย
เออไปแล้วแล้วไม่อยู่ไม่ได้แล้ว
รีบออกไปเลย เฮ้ยรีบขึ้นมาดิเร็ว
เอ้า ไอ้น็อตกูยังไม่ได้ขึ้นเลยมึงไปไหนไอ้น็อต
เอาเร็ว
เฮ้ยแล้วใครนั่งอยู่ข้างหลังมันวะเหมือนกฎข้อ4เลยไม่ใช่หรอ โหแล้วแม่งไม่ได้เรียกชื่อกูด้วยใครวะนั่นน่ะเฮ้ยยังกลัว เอ้าเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาไอ้เตยไม่ได้มาด้วยเหรอวะ เฮ้ยอะไรวะ เอาเฮ้ย ไอ้เตย เตยเตยเตยมันเป็นไรอะเตย เป็นไร
ผีไอ้โน้ตตรงนั้นมีผี
เอาเฮ้ย ทำไมลงศพเป็นอย่างนี้ไอ้เตย
ผีมันพักออกมาเมื่อกี้
แล้วศพหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยว่าเรารีบกลับดีกว่าเฮ้ยเตย
เออไปเลย
เฮ้ย
ไอ้โน้ต
นั่นพระที่ไหนวะน่ะ
ผีปะวันนั่นน่ะ
หลวงพี่ครับ เฮ้ยเตยมันก็เหมือนกฎข้อที่5อยู่เหมือนกันนะ หลวงพี่ครับ
เราด้วยเหรอ
เฮ้ย
แล้วได้ยินเราไหม
เตยอะไรวะ เฮ้ย
ไอ้โน้ต
ไอ้เตยว่ารีบหนีดีกว่า
ไอ้โน้ตเอายังไงอะ
เฮ้ย หลวงพี่เขาน่ากลัวไอ้เตย รีบหนีดีกว่า เตย